ไฟในสนามยังไม่ทันเปิด แต่ไฟในใจแฟนบอลกลับมอดลง หลังสมาคมปลดมาซาทาดะ อิชิอิแบบฟ้าผ่า แฟนช้างศึกทั่วประเทศรวมพลังบอยคอตไม่เข้าสนาม เพื่อส่งสัญญาณชัด พวกเขาไม่โอเค ราชมังสเตเดียมที่เคยเดือดด้วยเสียงเชียร์อาจกลายเป็นสนามเงียบไร้เสียงเชียร์ แต่ท่ามกลางพายุความไม่พอใจ อิชิอิกลับส่งข้อความถึงทุกคนด้วยหัวใจของคนที่ยังรักฟุตบอลไทย
ตั้งแต่มีประกาศยกเลิกสัญญาการทำงานของผมกับสตาฟโค้ชผมคิดว่าหลายคนคงรู้สึกตกใจและเสียใจ แต่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเราที่ตั้งเอาไว้มีเพียงหนึ่งเดียวคือ ให้ทีมชาติไทยยืนอยู่บนเวทีฟุตบอลโลกในปี สองพันสามสิบ เพราะแบบนั้นเราจึงต้องเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ในเกมทีมชาติพบศรีลังกาช่วงเดือนพฤศจิกายน และเกมเหย้าที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเดือนมีนาคมปีหน้า ผมอยากให้ทุกคนส่งเสียงเชียร์ถึงผู้เล่นในสนาม วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนก็เป็นหนึ่งในแมตช์สำคัญเช่นกัน ทุกครั้งที่เสียงเชียร์ของทุกคนส่งไปถึง นักเตะก็สามารถก้าวไปได้อีกหนึ่งหรือสองก้าว ผมเองก็ได้รับพลังใจที่แข็งแกร่งจากตรงนั้นเช่นกัน ตอนนี้คือช่วงเวลาที่ประเทศไทยต้องเป็นหนึ่งเดียวและเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเป็นสมาคม นักกีฬา หรือแฟนบอล เราควรหันหน้าไปในทิศทางเดียวกัน และจริงจังกับการทำให้ฟุตบอลไทยแข็งแกร่งขึ้น และหวังว่าสักวันหนึ่ง เราจะได้เห็นธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่บนเวทีฟุตบอลโลก
มาซาทาดะ อิชิอิ อดีตกุนซือทีมชาติไทย เสียงของเขาอาจไม่ได้ดังจากข้างสนามอีกต่อไป แต่ยังสะท้อนก้องอยู่ในหัวใจแฟนบอลไทยทุกคน ที่ยังรักช้างศึกไม่ว่าทีมจะล้มหรือจะลุกอีกกี่ครั้งก็ตาม